เหลืองน่าทาน อุ่นให้เขาร้อนถึงข้างในแล้วก็ทอดให้เขาสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นิดจะทำเมนูอาหารเยอรมันก็จะเป็นอาหารแบบสำเร็จรูปนะซะส่วนใหญ่นะคะแต่ว่านิดจะทำสลัดคู่ไปด้วยนิดเตรียมเอาไว้หมดแล้วถ้ายังไงเรามาลงมือทำสลัดกันก่อนเลยนะคะแล้วก็มาทำเมนู Currywurst mit Pommes วันนี้นิดจะทำน้ำสลัดด้วยส้มนิดมีส้มอยู่ที่บ้านเขาเหี่ยวแล้วนะคะไม่สดเท่าไหร่แต่ว่าข้างในก็เหมือนกันนะตั้งใจจะใช้ให้หมดเลยนะคะเครื่องปรุงของเราก็จะมีมัสตาร์ด พริกไทยเกลือน้ำส้มสายชูแบบแอปเปิลอันนี้เนี่ยสำหรับคนรักษาสุขภาพนะคะนิดแนะนำเลยเราก็จะมีน้ำมันมะกอก Pinienkerne ตัวนี้ก็จะเป็นถั่วชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะเดี๋ยวนิดขึ้นให้ดูว่าเป็นถั่วชนิดไหนถ้านิดจำไม่ผิดก็คือเมล็ดถั่วจากต้นสนนั่นเองเราก็มีหัวหอมหนึ่งลูกเล็กๆนิดหั่นเตรียมเอาไว้แล้วแล้วก็สลัดที่โนมันเขาซื้อมาผิด นิดเอามาแช่น้ำเขาก็สดเหมือนเดิมนะคะ มาลงมือกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนิดก็จะหั่นส้ม เอาแต่น้ำส้มมีแค่สองลูกนิดจะบีบด้วยมือไม่ต้องคั้นนะคะแล้วก็เมื่อกี้นิดลืมน้ำผึ้งขาดไม่ได้เลยนะ นิดจะบีบน้ำส้มใส่ในแก้วนี้เลย ทีนี้เราก็จะได้น้ำส้มคั้นจากส้มสองลูก วางทิ้งไว้ก่อนนะคะเรามาผสมส่วนผสมต่างๆกันก่อนก็จะมีมัสตาร์ดหนึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณนี้พูนๆ เหมือนกันน้ำผึ้งก็หนึ่งช้อนโต๊ะ พูนๆแบบนี้นะคะ เกลือ ตามชอบพริกไทยตามชอบเหมือนกัน แต่นี้จะเน้นพริกไทยนิดนึงเพราะว่าชอบนะคะนี่ใส่ลงไปในสลัดด้วย แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชู สองช้อนโต๊ะ หรือไม่ก็สองช้อนโต๊ะครึ่ง เพราะว่าน้ำส้มสายชูตัวนี้เขาจะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะอย่างที่บอกว่าจะดีต่อสุขภาพด้วยแล้วก็น้ำมันโอลิฟ น้ำมันโอลิฟประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง เพราะว่าวันนี้นิดทำสลัด เอ่อกะละมังใหญ่นิดนึงนะคะก็จะใช้เยอะนิดนึงปกติก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะ ทีนี้ก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็เติมน้ำส้มลงไปได้เลย แล้วก็ชิมรสตามชอบ ก็จะออกเปรี้ยวหวาน มีกลิ่นส้ม หอมนัว อืม อร่อยมากเลย แต่ว่าส้มเยอะไปนะคะ เนี่ยเราก็กะปริมาณเอา คือไม่ต้องใส่ทีเดียวหมด ประมาณสักลูกครึ่งก็ได้นะคะ เพราะส้มของนี้ก็จะลูกใหญ่ ก็จะได้น้ำสลัดหนึ่งแก้วแบบนี้ อร่อยมากเลยนะ ไม่ได้อวยตัวเองนะคะ <laughs> ทำบ่อยๆนะ ก็จะประมาณนี้ตลอด ตัวน้ำสลัดของเราพร้อมแล้ว เราก็ราดลงไปบนตัวสลัดได้เลย แล้วก็คนให้เข้ากัน ค่อยๆนะคะ เพราะว่าสลัดนิดเยอะนิดนึง สีสันก็จะออกเหลืองๆ เงาเงา เงาจากน้ำมันมะกอก พอคนเสร็จแล้วเราก็โรยด้วยถั่วตัวนี้ นิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ ประมาณนี้ Pinienkerne Pinienkerne ภาษาเยอรมันนะคะ เรียบร้อย เตรียมเสิร์ฟ อย่างที่บอกว่าวันนี้นิดจะทำ Currywurst mit Pommes นิดก็เลยเตรียมที่จะหั่น Bockwurst เอาไว้ นิดใช้ตัวเป็น Bockwurst ในเยอรมันนะคะ จริงๆ Wurst แบบ Curry ก็มีนะ ตาม Kaufland หรือว่าร้านค้าทั่วไป แต่ว่านิดชอบตัวนี้มากกว่านะคะ เพราะว่าตัวไส้กรอกเนี่ยเขาจะกรอบกรุบๆ อร่อยมากเลยนะ ก็ลองดูได้นะคะ นิดก็จะหั่นแบบนี้จะได้สวยๆ ตามชอบนะ ใครไม่หั่นก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าหั่นเนี่ยเขาก็จะร้อนแล้วอุไปถึงข้างในเร็วกว่าเดิมด้วย เพราะว่าตัวไส้กรอกเขาชิ้นใหญ่ เนี่ยก็หั่นตามเนี้ย ไม่ต้องลึกมาก จะได้ลายที่สวยๆ ประมาณนี้นะคะ นี่จะหั่นทั้งหมดหกชิ้น เพราะว่าโนเมนสองชิ้น นิดชิ้นครึ่ง น้องฟิโอน่าชิ้นครึ่ง แล้วก็น้องซาร่า หนึ่งชิ้น แต่ว่าน้องซาร่านี่อาจจะไม่กินก็ได้นะ แต่ว่านิดก็จะทำเผื่อด้วย เผื่อว่าน้องอยากกิน ก็ทำทีเดียวเลย เรียบร้อยหั่นเตรียมเอาไว้ทั้งหมดหกชิ้น ต่อไปที่เหลือเนี่ยนิดจะเอาใส่ตู้เย็นเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ไม่มีใครกินนิดจะเอาใส่ตู้แช่แข็ง นิดเอา Pommes ใส่ถาดเรียบร้อยก็จะเอาเข้าเตาอบได้เลย อยู่ในเตาเรียบร้อย นิดตั้งเวลาไว้ สามสิบ นาที ไฟล่างบน สองร้อยยี่สิบห้า องศา ทีนี้เราก็จะมาทำตัวน้ำซอส Currywurst กัน ตัวนี้อร่อยมากนะคะ แต่ว่านิดก็จะมาปรุงเพิ่มเองด้วย เพราะว่านิดชอบอะไรที่เข้มข้น แล้วก็รสชาติที่แบบเหมือนตามร้านที่เราซื้อกิน ข้างหลังนะคะ เขาก็จะมีบอกให้เราเตรียมน้ำ นิดเตรียมน้ำเอาไว้ สองร้อย มิลลิลิตร ก็เอาใส่หม้อได้เลย เราก็เปิดเตา ตามด้วยผง Currywurst เลยนะคะ ต้องคอยคนเรื่อยๆนะ ไม่ให้เขาติดกันเป็นก้อน สำหรับครอบครัวเราหนึ่งซองก็พอ สำหรับหนึ่งมื้อ ถ้าเหลือก็กินเป็นมื้อต่อไป ทีนี้ก็รอให้เดือด เครื่องปรุงก็จะมีผงกะหรี่ ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ นี่ก็จะใส่เยอะๆ ชอบหอมๆ แล้วก็ไปวางไว้บนโต๊ะได้เลยนะ ตอนที่เราจะทานเนี่ย เราก็ราดหรือว่าโรยบน Currywurst นะคะ ตัว Wurst ของเรานั่นเอง ตัวนี้ก่อนที่เราจะทาน หรี่เตานิดนึงไม่ให้เขาเดือดจนล้นหม้อ เดี๋ยวจะกระเด็นด้วยนะ ต่อไปก็ตามด้วยนี่เลย Curry Ketchup ตัวนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ นิดแนะนำนะ ใส่ตามชอบได้เลย นี่ก็ใส่ประมาณนี้ แล้วก็คนให้เข้ากัน ทีนี้ตัวซอสของเรานะคะ ก็จะอร่อยเข้มข้นเหมือนกับที่เราไปกินข้างนอก ตาม <laughs> ที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่ Currywurst จะมีขายนะคะ นี่ก็รอให้เดือดอีกนิดนึง เมื่อกี้นี้เติมพริกไทยไปด้วยนะ พริกไทยขาว จะได้หอมๆนะคะ นิดเร่งเตานิดนึงจะได้เดือด รอประมาณสักห้านาที แล้วก็ปิดเตาได้เลยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วซอสราด Currywurst ก็จะออกนัวเนียนแบบนี้ รสชาติอร่อยเข้มข้นตามที่นิดต้องการ ง่ายๆนะคะ สามารถทำได้ที่บ้าน
ตัว Pommes เหลืองน่าทาน มันฝรั่งทอดนะคะ แต่ว่านิดอบเอา ก็จะได้รีดน้ำมันออกบ้าง คนนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มเวลาอีกประมาณสัก ตอนนี้เหลืออีกห้านาทีก็จะเสร็จนี้จะเพิ่มอีกสิบนาทีนะคะ เขาจะได้เหลืองแล้วก็น่าทานกว่านี้ นิดตั้งเตาจะทอดตัว Bockwurst เพราะว่าเขาก็จะใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีได้นะคะ เดี๋ยว Pommes ของเราก็สุกแล้ว จะได้ทานพร้อมกัน นิดลืมให้ดูว่านิดใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนที่ช่วงกลางๆเขาจะอุ่น เดี๋ยวอุณหภูมิเขาไม่เท่ากัน นิดทำลวดลายเขาก็เลยจะดูสวยแบบนี้ คอยกลับด้านบ่อยๆ ไฟอ่อนๆ ใช้เวลานานนิดนึง แต่ว่าเราไม่รีบนะคะ เราต้องการให้เขาร้อนจนถึงช่วงกลางๆ นิดเคยเปิดไฟแรงแล้วเขาไหม้นะ แล้วช่วงกลางก็ยังไม่ร้อนด้วยนะคะ ก็เลยจะต้องใช้เวลานิดนึง Pommes ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว นิดเปิดอุณหภูมิอุ่นเอาไว้นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้ ทีนี้เราก็รอตัว Bockwurst เหลืองน่าทาน อุ่นให้เขาร้อนถึงข้างในแล้วก็ทอดให้เขาสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตั้งโต๊ะกัน ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะเสิร์ฟตัว Pommes นี้ก็จะโรยด้วยเกลือ โรยให้ทั่วๆแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยผงพาปริก้าหวาน อันนี้เนี่ยนิดเอาไปกินที่แคมปิ้งนะคะ นิดก็จะใช้ตัวนี้ให้หมดก่อน โรยไปให้ทั่วๆ ก็จะหอมอร่อยมากๆเลย ลองเปลี่ยนดูบ้างนะคะ สูตรนี้นิดได้มาจากตอนที่นิดไปเรียนที่โรงเรียน แล้วข้างๆโรงเรียนเขาจะมี bistro เล็กๆ เราก็ไปสั่งกิน แล้วเขาโรยด้วยพริกหวานพริกป่นแบบนี้ นิดก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็ติดใจ ก็จำมาแล้วก็เอามาทำทานที่บ้าน คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทีนี้ตัว Pommes ก็พร้อมเสิร์ฟ